แต่ส่วนที่น่าสนใจนั้นมันเป็นกระสุนระเบิดฮะ โอ้โห หัวแตก เฮ้ย เฮ้ย รถระเบิดเลยอ่ะ เอาแล้วมันแล้วเจอของโหดเขาให้แล้ว สวัสดีครับผมอาร์ทปืนลม ถ้าคุณผู้ชมจำคลิปก่อนของผมได้เนี่ย ผมเคยบ่นไปอยู่ว่า Call of Duty Warzone อัปเดตปืนใหม่บ่อยมาก ซึ่งเมื่อวานมันอัพอีกแล้ว เฮ้ย โอ้โห เล่นเล่นปืน วี เอส เอส กับ อาร์ เจ็ดร้อย ยังไม่เบื่อเลยนะ ปืนใหม่มันมาอีกแล้วฮะ นี่นี่เห็นรูปร่างเนี่ยบอกได้เลยมันคือปืน aa-12 นะ aa-12 แต่ว่าในเกมเนี่ย แน่นอนฮะ ในเกมมันไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์มาชื่อมันก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น เจ เอ เค สิบสอง Fully Automatic Shotgun ปืน shotgun รัวได้นั่นเอง ซึ่งการจะปลดล็อกเนี่ย ง่ายมาก hip fire สาม kill ใน เจ็ด ด่านนะครับ สมมุติเข้าด่านนี้ยิง สาม ตัวปุ๊บออกได้เลย สาม ตัวออกได้เลยนะฮะ รวมๆแล้วก็ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด แต่ว่ามันมีวิธีง่ายกว่านั้นฮะในการปลดล็อก เห็นตรงนี้ไหมฮะ store ฮะ กดไปป้าบนี่ <laughs> เงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะครับ ถ้าไม่ปลดล็อกตรงนั้นเอาซื้อใช้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ราคาทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซี พี ซึ่งผมมีอยู่ หนึ่งพัน โอ้โห ขาดไป ห้าสิบ เอาเติมก็ได้วะมา ซึ่งมันเป็นนิสัยเสียของผมอย่างหนึ่ง จะเติมแต่ละทีเนี่ย ผมแพ้โบนัส โบนัส สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วข้างล่างเนี่ยโบนัส สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าต้องเติมทั้งหมด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญ อุ๊ย มือลั่น <laughs> ว่ากดผิดโห กดแบบไม่ได้ตั้งใจ กดแบบบังเอิญมากๆ อุ้ยเสียดายเงินจังเลยฮะ ว้าแย่จัง โอ้ยโอ้ยกดผิดอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย กดผิดอ่ะ โอ้โห ได้ของอะไรไม่รู้มาเต็มเลย จริงๆกะจะไปปลดล็อกเอานะเนี่ยไม่กะซื้อเลยนะฮะไปดูกันก่อนนี่ชื่อ skin ของปืนนี้คือโคปิสอ่าดูหน่อยกัน โอ้โห มันมาในรูปแบบของธีมอะไรเนี่ย skin ผมไม่สนฮะ ผมสนเอฟเฟกต์ของปืนนะครับ ตรงนี้ dismemberment นะฮะ นั่นก็คือเวลาเรายิงใครตายยิงโดนแขนแขนขาดยิงหัวหัวหลุดอะไรเงี้ยปากกระบอกปืนอ่าจะเป็นที่เก็บเสียงนะบาเรลน่าจะลำกล้องยาวมาให้เลยนะฮะ grip มือเป็น Merc foregrip แต่ส่วนที่น่าสนใจนั้นมันเป็นกระสุนระเบิดฮะ magazine บรรจุ แปด นัดอ่ะแต่จะบอกอย่างหนึ่งคือถ้าซื้อปืนในร้านค้าเนี่ยเรามีสิทธิ์ใช้ปืนได้ก็จริง แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปแต่งปืนได้นะครับจนกว่าเราจะปลดล็อกปืนกันนี่เลยฮะผมจะเอาปืนใหม่มาปลดล็อกปืนใหม่งงไหมอ่ะอย่างงงเลย เดี๋ยวฮะเดี๋ยวผมจะเอาปืนใหม่ไป hip fire ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวจนกว่ามันจะปลดล็อกแล้วกันนะครับเราจะมาปลดล็อกปืนใหม่ด้วยปืนใหม่ นี่มันชื่อเพลงกาซูโนวาป่ะเนี่ย <laughs> โอเค นี่แหละ setup ที่ผมจะใช้ก็ตามนี้เดี๋ยวพกระเบิด อีกอันหนึ่งที่ผมถือก็จะเป็นโล่ตัวนี้นะครับเพราะว่าตอนเราใช้ปืนเนี่ยมันจะเอาโล่ห้อยไว้ข้างหลังนะเวลามีคนมายิงหลังเราเนี่ยมันจะยิงไม่เข้าอ่านี่เป็นเทคนิคเทคนิคหนึ่งเวลาผมปั๊มเวลปืนในโหมด multiplayer นะครับป่ะเราไปลุยกันเลยดีกว่า ห้ามเล็งใช่ไหมต้อง hip fire โอ้โห โคตรเน่าเลยต้องแบบจ่อๆเลยฮะ แต่โอ้โหกระสุนระเบิดมันเอาเรื่องอยู่นะ ดู โอ้โหเอาว่ะ แต่ว่ามันต้อง hip fire ฮะห้ามเล็ง ต้องไปเล่นในบ้านอะ โอ้โหดูดิไม่โดนเลยอะ
Blue, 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 we like the same faces. Grinding day and night, I need a vacation. Bring my little baby, it's a vacation. I get some bands and I get some bands and my little baby. I get some bands and I get some bands and my little baby.
โอ้โหดูเขาใช้ปืนใหม่กันดิ อันนี้มันใส่กระสุนยี่สิบนัดเลยนะเนี่ย
Bands and my little baby.
โอ้โหดูดิ โคตรโหด โอ้โห โอ้โหเอาซะอยากได้เลยเดี๋ยวก่อนเมื่อไหร่ผมจะเกิดเนี่ย โอ้โหหัวแตก
It's no question she gon' ride.
อืม
Make sure it's all there. We were down and out. It's gonna be all yeah. I get some bands
โอ้ยแรงอยู่นะเนี่ยกระสุนหมดแล้ว
I get some bands and I get some bands and tell
นี่ไง
I get some bands and I get some bands and my baby, yeah.
อุ้ย ครบแล้วมั่งสามตัวออกเลยแล้วกันเนี่ยเลเวลสี่ละของแต่งปลดแล้วแต่ว่าเข้าปะเฮ้ยเอาทำไมยังศูนย์ทับเจ็ดอยู่อะหรือว่ามันห้ามใช้ปืนนี้เกี่ยวไหมวะหรือว่าผมต้องใช้ปืนอื่นฮัลโหลผมเมื่อกี้ยิงไปเยอะมากเลยนะสามตัวน่าจะเกินอะแต่ทำไมมันศูนย์ทับเจ็ดอยู่มาผมลองเปลี่ยนปืนแล้วอะไรอะสรุปห้ามใช้ปืนมันเองปลดล็อกตัวมันเองอะลองใช้ shotgun อื่นดูโอ้งงงงเลย ได้แล้วมั้งออกเช็คดูก่อนว่ามันเกี่ยวกับปืนไหมเออเกี่ยว สรุปต้องใช้ปืนอื่นโอเคโอเค
I'm a one to one, I could never be you. Little me twos, no, I can't be fooled. Little me twos, no, I hate these dudes. I'm a one to one, I could never
อ่าสองทับเจ็ดโอเคไปต่อ
do, I could do better. I can do better than you. Anything you could do, I could do better. I can do better than
อ่าสามทับเจ็ด
Drop my first single like oh he rap rap. You thought it was a drought, that's cap cap. I get the front and I get the back back. Lil Uzi the
สี่ส่วนเจ็ด
rack rack. Bought some new boots just to wear 'em out. Bought a new Beamer, I run it to the ground. I used to say nothing, I bet they hear me now. Handle my business, no need to hear me out. Talking too much, say less. If it's less than a check, say less. If you can say it best, say less.
ห้าส่วนเจ็ด
Taking all best, say less. Talking too much, say less. If it's less than a check, say less. If you can say it best, say less. I'm taking all best, say
เอา เอาปลดล็อกเฉยเลยเอาเมื่อกี้มันห้าส่วนเจ็ดอยู่นะมันต้องหกก่อนสิเอาปลดล็อกแล้ว <laughs> เออไม่เป็นไรนะมาดูกันสักหน่อยอ๋อซึ่งปืนเดิมๆของมันเนี่ยโอ้โหบอกตรงๆเลยว่าแทบไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวผมจะไปใช้ เจ้าตัวที่ผมซื้อมานะครับแล้วก็ปรับแต่งนิดหน่อยเปลี่ยน M-Top เป็นเอ่อ holo sight แล้วกันอ่ะแล้วก็ที่เก็บเสียงที่มันให้มาเนี่ยมันเพิ่งจะกดดูข้อมูลได้เพราะว่าเราเพิ่งปลดล็อกเก็บเสียงนี้จะช่วยเพิ่ม damage ระยะไกลแล้วก็ช่วยให้กระสุนเกาะกลุ่มกันมากขึ้นโอเคใส่ไว้เนี่ยแหละดีละ magazine ก็ใส่ของมันนี่เลยฮะกระสุนระเบิดเป็นระเบิดแบบ Impact แต่ว่าจะลดไปหลายอย่างเลยกระสุนพกได้น้อยลงกระสุนเดินทางช้านะจะลอยไปเป็นก้อนเลย ความแม่นยำต่ำมากไม่เป็นไรเพราะว่าของแต่งเรามีแค่นี้เราก็ใช้แค่นี้ไปก่อนอีกหน่อยอาจจะปรับแต่งพานท้ายได้นู่นนี่ได้นะฮะแต่ว่าตอนนี้เราเลเวลยังไม่ถึงเวลห้าอยู่เดี๋ยวเราไปลองใช้กันเลยดีกว่า โอ้ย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 มี snipe เล็งมี snipe เล็ง โอ้ย เฮ้ย โอ้ หัวหายเลยหัวหาย เฮ้ย เฮ้ยทำไมยิงน็อกทำไมยิงตัวน็อกมันไม่ตายวะ โอ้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 เอาแล้วมันแล้วเจอของโหดเขาให้แล้ว โอ้ เล็งรออีก เฮ้ย ไอ้ไอ้นี่ hack มันเล็งล็อกหัวผมเลยเนี่ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมัน hack แล้วไอ้ตัวเมื่อกี้เกินไปเมื่อกี้เกินไป เฮ้ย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 เมื่อกี้มันมีคนใส่ทักษะกันระเบิดไว้ฮะแล้วพอมันโดนกระสุนระเบิดผมเนี่ย damage เข้ามันน้อยมากโอ้โหจุดแย่มันอยู่ตรงนี้ว่ะเจอข้อเสียตรงนี้แล้วฮะ เห็นไหมถ้าตัวธรรมดาเนี่ย โดนนิดเดียวมันตายแล้ว ตัวเมื่อกี้รัวใส่ปึ๊ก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  เกาะมันยังไม่แตกเลยฮะ เฮ้ยดูดิ โอ้ เอ้ยมีคนขับรถมีคนขับรถมีคนขับรถ อยากลองยิงรถมากเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย รถระเบิดเลยอะ โอ้โหหนึ่งแม็กฮะหนึ่งแม็กรถระเบิดเลย เฮ้ยดูดิ โอ้โหเอาเรื่อง อะไรของคุณอะไรของคุณดีว่าพกปืนกลมาไว้ยิงระยะไกล เอาดิเอาดิ เอาดิอุ้ย <laughs> เอ้ยมันบั๊กอะไรหรือเปล่าทำไมยิงคนน็อกแล้วแบบ หลายนัดมากกว่ามันจะตายอะฮะ ยิงคนน็อกแบบสี่ห้านัดมันยังไม่ตายเลยอะ ผมว่ามันน่าจะบั๊กฮะ
Yeah, no, I'm sturdy like a Millie Rocket. Skin clear, still look young, and he
ดูดิยิงเยอะมากกว่ามันจะตาย
Don't call me a money pocket, engine get to rocket. It sound like a thunder rocket, yeah. I still love my
ผมจะไม่ยิงซ้ำแล้วกันเปลืองกระสุน
crazy like she Britney, but no, she don't shade the knot. No,
ดูดิ
I get low and stay in the pocket. I get paid and do my dance
เอาปืนกลซ้ำแล้วกันนะ
Yeah, I can't do no time to leave that gun around. In my teens, we were acting up and running around. Now we're grown, still get to it if it's necessary. On the ground from January to January. Never met nobody who retired when they were young.
<laughs>
They were young. So I guess I gotta get it to the cemetery. Getting paid just for
โอ้ไม่ตายเปลี่ยนดีกว่าผมว่าถ้าจะปั๊มเวลปืนให้เร็วๆเนี่ยไป multiplayer magazine ผมปลดล็อกแบบยี่สิบนัดแล้วนะแต่ว่ามันไม่ใช่กระสุนระเบิดเดี๋ยวลองใช้ดูก่อนแล้วกันนะฮะว่ามันจะเป็น อย่างไรสิ
Yeah. Told him slide, no electric. Electric. Yeah, it's getting hectic.
โอ้โหสิบนัดถ้วน
Seven, seven, seven. Couple of money in my head just to say they did it. Can't lie, I'm so paranoid and the windows tinted. I own everything around me, you can say it's rented. Not talking phone numbers when I'm talking seven digits. Earn it by the day, every second minute. Used to pay me
พอหวด auto บ่อยๆเข้ารู้สึกไม่อยากใช้กระสุนระเบิดแล้วฮะ
but I banded it. See them copy all the looks.
ดูดิ <laughs> ไม่ต้องเล็งไม่ต้องเล็ง ยิงยิงไปเถอะ
Still wrote the change. Captain save the pay, this ain't the day. They made me wait. I'm breaking chains. Yeah, yeah. Tummy feeling bubbly up the rose. Took a minute, but I got it out the slow way. Friends turn to foes, haters tell them go away.
โอ้โห
Rappers making shiggy dance.
สามสิบสองตัวเออได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้อะไร อ้าวดาบคู่ <laughs> อยากลองใช้ฟันคนสักคน
Told him slide, no electric. Yeah, it's getting hectic. Seven, seven, seven.
อืมอืม
Seven, seven, seven.
โอ้ มา โอ้เนียนไปอยู่บนตู้เอกสารโธ่
Secure the bag,
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
You see the drip, yeah, I'm fitted up. Hop in my car and I get it up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up.
โอ้
I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none.
My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. No squad shaking my rose raw. No breaks, we go, go, go. No shade, that's a no, no, no. Go high, go low, low, low.
พอของแต่งเริ่มเข้าที่เข้าทางนี่ยิงยับแล้วฮะ
five oh four, ball like A D two four. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus.
โอ้
Pick it up, pick it up, pick it up.
สามสิบแปด kill อ่ะจัดไปพร้อมกับโดนด่า noob shotgun ครับ <laughs> โอ้ยเมื่อไหร่จะเลเวลยี่สิบเจ็ดเนี่ยอยากได้อันนี้มากนะฮะบวกเลเซอร์บวก hip fire เนี่ยจะได้ยิงแม่นๆขึ้น
Dirt, there ain't none. I make the money then save up. ten to eighty, my save on.
อุ้ย
Take to the top on the base one. New car, race on, fast lane, pace on.
โอ้ยแล้ว
With the booyah, that's a flex.
ระเบิดอีกแล้ว
Not human, I ain't from another planet.
โอ้ โห
I'ma teleport, might vanish. I'ma wake up, do damage. Join them seventies boredom. Working all night, need more though. I remember nights I was poor though. Pick it up,
<laughs>
pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus.
โอ้ย
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up.
สามสิบห้าตัวโอเคอ่านี่แหละฮะที่ผมต้องการ โชกปืนนะครับทำให้กลุ่มกระสุนเล็กลงโอ้นอกจากเป็นกระสุนระเบิดแล้วอันนี้เป็น slug mag ฮะเป็นลูกโดดลูกโดดมันต้องเลงหน่อยมันต้องใส่ holo แล้วกันอ่ะดูหน่อยดิโอ้ลูกโดดเฮ้ยทำไมใส่ skin ปืนแล้วลูกกระสุนมันเป็นลายพรางด้วยวะเนี่ยนั่นไงกระสุนลูกโดดฮะเอ้ยโอ้โดนหัวโอ้ <laughs> เฮ้ยไซไล่เลยไซไล่เลย <laughs> อุ้ยอุ้ยขอบคุณครับเพื่อนโอ้ไซไหลอยู่นั่นเนี่ย
Keep the same energy. Work on being better when I'm seventy. Your drip is just a water spring.
<laughs>
You know I drip different, this is seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. Went off for my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese.
โอ้โหยิงเป็นปืน ดี เอ็ม อาร์ เลย ฮะ
I guess that's why they envy me. On track, now we gon' way up.
กระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว
Counting all the way up. Count blessings, yeah, you know we pray up. Way up, way up. On track, now we gon' way up. Way up. Now we gon' way up. Now we going. On track, now we gon' way up. Way up.
เฮ้ยเมื่อกี้มันทะลุไปโดนตัวข้างหลังด้วยตายสามเลยเดียวเลย
But the money's long. I don't love it, but I need to keep it
โอ้ โหตายเรียบ ตายเรียบ
Only friendly me and friends, we don't get along. I put that on my name, that I put them on. I put Up on stage as they sing along. I might book a session, do a hundred songs. I'ma let you hear 'em just to prove you wrong. On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Percolate, stay up. Counting all the way up. Count blessings, yeah, you know we pray up. Way up, way up. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going. On track, now we going way up. Now we going way up. Now we going. Hop in the hood, baby, and slide my way. I play the catcher, baby, just slide on me. Only time you lie is when you lie on me.
เอ๊ะลองถอดกระโจมมือออก สั้นจุดจูเลย โอ้ยเล็งไวขึ้นเยอะฮะ ดูโอ้โห สามสิบสี่ตัวเอาไป โอเคครับ ในที่สุดผมก็ปั๊มเวลลูกซองใหม่ aa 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 จนเวลตันได้แล้วนะฮะ เราไปดูของแต่งกันหน่อยดีกว่า ปากกระบอกปืนผมแนะนำให้ใส่เป็นตัวนี้นะครับ เป็น suppressor ช่วยเพิ่มน้ำหนักให้กับลำกล้องนะฮะทำให้ยิงปืนได้ง่ายขึ้น กลุ่มกระสุนเกาะกลุ่มมากขึ้น เพิ่มระยะแล้วก็เพิ่มความแม่นยำด้วย แต่ว่าด้วยการที่ปากกระบอกปืนมันหนักขึ้นเนี่ยทำให้เราเล็งแล้วเคลื่อนที่ได้ช้าลงนะครับ ถ้าใครอยากพลิ้วๆหน่อยก็ใส่เป็นตัวนี้ฮะโช้คต่อไปลำกล้องนะครับ มันจะมีอยู่ สาม ขนาด อันนี้เป็นแบบไม่ได้ใส่นะครับลำกล้องตัวแรกมันจะเพิ่มความยาวลำกล้องขึ้นมา ยิงได้ไกลขึ้นกระสุนเกาะกลุ่มมากขึ้น อันที่สองเนี่ยจะตรงกันข้ามเลยฮะทำให้เราคุมปืนยากขึ้นทำให้เรายิงไกลได้น้อยลงนะเพราะว่ามันจะเพิ่มความพลิ้วนะมันจะตัดลำกล้องให้สั้น อันสุดท้ายเนี่ยเสริมการยิงล้วนๆฮะทั้งระยะแล้วก็กลุ่มกระสุน ต่อไปเลเซอร์ฮะแนะนำให้ใส่เป็นอย่างมาก เพราะว่าปืนลูกซองเนี่ยเราไม่ค่อยได้ยกขึ้นมาประทับเล็งเท่าไหร่ก็ใส่เลเซอร์เพื่อเพิ่มความแม่นยำในการ hip fire ก็จะวิ่งยิงได้เร็วขึ้น optic ไม่ใส่ฮะเราคงไม่ได้ยกปืนขึ้นมาเล็งพานท้ายเนี่ยผมก็ไม่ได้ใส่นะฮะค่าความสามารถของมันนี่เฉยๆมาก คลิปมือผมก็ไม่ได้ใส่นะฮะผมรู้สึกว่าไม่ค่อยจำเป็นสำหรับลูกซองตัวนี้เท่าไหร่ กระสุนครับโอ้โหมีให้เลือกใช้กันหลากหลายมาก กระสุนผมแนะนำอยู่ สอง ตัว เป็นลูกปลาย ยี่สิบ นัด จะใส่ สามสิบสอง นัดเนี่ยปืนมันหนักทำให้เราเคลื่อนที่ได้ช้าใส่ ยี่สิบ นัดก็พอ ถ้าจะเล่นลูกปลายแนะนำให้ใส่เลเซอร์ตัวนี้นะฮะเพิ่ม hip fire ไม่ต้องเล็งยิง แต่ว่ากระสุนอีกอย่างที่ผมแนะนำก็คือกระสุนระเบิด ถ้าเราใช้กระสุนระเบิดตัวนี้เราไม่ต้องใส่เลเซอร์ แต่ว่าเอาไปเพิ่มเป็น perk reload ไวดีกว่านะ เพราะว่ากระสุนมันแค่ แปด นัด ถ้าเรา reload ไวเนี่ยก็จะยิงได้ต่อเนื่องมากขึ้น ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับปืน aa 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 โอเค ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ด้วย บ๊ายบาย see you again next time.